ไม่ใช่
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยว
สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ
น้องใครวะ
แล้วมาจากไหนมาจากออฟฟิศล่าง
ได้ไหม ได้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  เข้าไปเลยนะไปเลย
เดินไปไหนฮะ
Thank you ครับ Thank you ครับทำไมมัน อะไร อะไร แย่ จะทายให้ อุ้ย มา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 ไปไหนไปไหนไปไหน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 นี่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  เอามานี่นี่อะไรนะ มาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็ว
ไม่สนวันนี้ไม่สนพ่อควานเลย
อะไรกันหัวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 เดี๋ยวนี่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 มานี่มานี่มานี่ มานี่มามาดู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 ไหนดู ไหนดูก่อนตามลง ตามลงลงตามก้มลงก้มลง ก้มลง อันดา ดู มานี่ โอ้ยเนาะ มามานี่มา ตามลงไหนหัวไหนตามลง เออดูก่อนมือตามดูดิ
มีอะไรมีอะไร
แม่แม่ ไกลไปได้ไกล
เพื่อนนี่เพื่อนมาเยอะแยะเลย
อะไร
อยากกินบานาน่า
ไปไหนไปไหน
จะพากันไปไหนอีก
ไปไหน
เอาแล้วเอาแล้วจูงกันไปไหน
ไปไหนดู ไปไหน มานี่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 นี่นี่เลยนี่นี่นี่ มานี่มามานี่มา
ไว้มา เอาพ่อก่อน
นี่นี่มานี่มานี่มาเร็วเร็วเร็ว มานี่มานี่ ไปไหนเนี่ยดู
เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาจับมือกันไปไหน
จะไปไหน
ดูนะคะ จับมือกันไปแล้ว
ดู ทำอะไรตรงนี้ ไม่แอบใคร มาหลบใครอยู่ตรงนี้ หลบทำไม ไปนู่นดีกว่าไปเร็ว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  มวยมวยมวยเบิ้งเบิ้งเบิ้งดูดูดู ทำไม มวยมวยกอด กอดดิโอ้ยเอา
อ๋อ อยากให้กอด
เบาเบา มากอดตรงนี้เหรอ ทำไมต้องหลบคนด้วย อายบ่ มันเขี้ยวมันเขี้ยวไปดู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 นี่ จะกอดก็อายคนด้วยบ่
อืม
อายเขาทำไม
ดูหางหางหางไม่มั่นใจหางนะคะนี่
ได้ไหม
เธอจะ
ดูดูดู
เอาหางตีฉันรู้หมด
ดูดูดู ดูดู ยิ้มยิ้มก่อน ก่อนเลยก่อนเลยมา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 ก่อนได้ดิก่อนดีก่อนดี โอ้ยมันท่วมหัวแล้วนี่
รักกันรักกันเขากอดกันนะคะนี่
มามามานี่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 
เขาอยากให้ควานกอดเขา
อย่ามาจับตูด นี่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 มวยมวยมวย
ดู
เอา
ชอบให้กอดมาก เอาแล้วเอาแล้วพาไปอีกแล้ว
อะไรไง ไปไหน
ไป <laughs>
เดี๋ยวไปไหนดู
เอาไปไปไหนเอาไปไหนก็ไปเอาเอา
อะไรแม่เล่นกับเขาเหรอ
เอา เอา
อะไร นั่ง ห่วงเด้อเขาห่วงเด้อ ไกลไกล ก็เหรอ
ไหนรักกันอ๋ออ๋ออุ้ยแล้วเอา
โอ
กด้ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก่อนโอ้โอ้โอ้
โอ้ดีดีมาดี มาดีดี ดูดูดู
เอาพากันไปอีกแล้วเอา
ไปไหนอีกดู
ไปดูนะคะเขาหวงนะคะไม่ให้พ่อควานมาอยู่กับแม่ควานนะคะ
ไปไหนไปไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดามันด้วยนะคะ
ดูดูดูมา คันตรงไหนคันตรงไหนไหนตรงไหนไม่เห็นมี ไหนดูดูปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อนปล่อยมือปล่อยมือเออไหนดูดู ไหนดูดู มือไหน คันเหรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาเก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 า
ทางช่องน้องอันดามันนะคะ
ดูแก้มนี้ดูแก้มนี้ดูแก้มนี้แก้มนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะครับก่อนแล้ว
อะไร
ไหนขอเสียงหวานๆหน่อยให้แม่ๆหน่อย
ไปไหนไปไหน เอาดิครับก่อนนะไม่เอาเดี๋ยวครับก่อนเร็วครับก่อนครับดีนะครับก่อนนะครับเร็ว ไม่เอาครับดีๆครับก่อนครับดัง โอ้
เอาครับก่อนเร็ว
ครับเร็วนะมานี่มานี่ เอา อันนั้นไม่ก่อนไม่ก่อนไม่ก่อนมา
ครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับเร็วครับดีๆครับดัง
15 นาที
ถือ ไม่เอาบนสุบนครับดีๆครับด้วย โอเค